นี่ครับผม เป็นการรวมตัวของรุ่นพี่รุ่นน้องของรุ่นเดอะในตำนานนะฮะขบวนการนินจาคาคุเรนเจอร์กับขบวนการเฮอริเคนเจอร์นั่นเองนะครับผม ไปแล้ว โอ้โหไวมากนะครับผมก็เป็นการโปรโมทของเขาเลยฮะ30 ปีคาคุเรนเจอร์นะฮะก็ใครที่เป็นแฟนๆคาคุเรนเจอร์เนี่ยก็รอติดตามได้เลยนะเขาบอกว่าน่าจะไม่เกินปีนี้หรือว่าไม่เกินฤดูร้อนปีนี้นะก็จะได้ ดูภาคพิเศษอีกหนึ่งตอนนะครับที่เป็นบทที่3ของเขานะทุกคนนะของคาคุเรนเจอร์นะทุกคน นะกำลังคุยกันอยู่เลยนะแปลไม่ออกนะแต่เขาน่าจะพูดอะไรสักอย่างเกี่ยวกับนี่แหละ30 ปีนี่แหละสินค้าบ้างอะไรบ้างนะก็ รอชมกันนะทุกคนนะ30 ปีคาคุเรนเจอร์เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีความประทับใจในขบวนการนินจาคาคุเรนเจอร์แน่นอนผมเนี่ยประทับใจฉากหนึ่งนะไม่รู้ว่ามันเรียกประทับใจหรือตราตรึงใจดีนะเป็นฉากที่พระเอกเนี่ยอย่าง คาคุเรนเจอร์ตัวสีแดงเนี่ยกำลังจะไปช่วยเพื่อนที่ถูกจับนะแล้วก็ต้องสู้กับปีศาจนางแมวไงทั้ง5ไงแล้วก็พระเอกเนี่ยตัวสีแดงเราเนี่ย นะ ตกสะพานไงตกลงมาไงแล้วก็ ปีศาจนางแมวเนี่ยลงไปดูไงเหลือแต่ชุดไง โอ้โหแต่นอกจากนั้นเหลือแต่ชุดเนี่ยหน้าเขาก็ค่อนข้างยู่ยี่อยู่นะแต่ที่จริงไม่ใช่ครับผมเป็นวิชาพรางตัวนะก็เป็นฉากประทับใจฉากหนึ่งนะว่าอุ๊ย พระเอกตายปะวะ มันเป็นฉากที่แบบยังไงดีอ๋อสุดท้ายไม่ใช่ครับเป็นการพรางตัวนะคือก็ไม่รู้ว่าเป็นฉากประทับใจหรือตราตรึงเลยนะมันก็คล้ายๆกับแบบ ขอนอกเรื่องนิดนึงอุลตร้าแมนทาโร่ไงสู้กับเบิร์ดก้อนไงเบิร์ดดอนพูดผิดเบิร์ดดอนนะโดนจิกไงโดนจิกหน้าอกไงเลือดเต็มเลยไงงงไงอ้าวทาโร่อ้าว เลือดเต็มไงงงไงเด็กตอนนั้นประมวลผล ยากไงว่าเอ้า รู้สึกไงดี ตอนนั้นไม่คือมันเลือดเต็มอกของทาโร่ไงก็คือแบบงงไง ตอนนั้นตอนเด็กไง 4 5 6 ขวบประมวลผลไม่ออกไงว่าเอ้า เลือดยังคือยังไงเลือดไงเลือดเต็มเลยไง นะฮะตอนนั้นมันก็แบบสมัยนั้นนะมันยังไม่มีเซ็นเซอร์ขนาดนี้นะพอถ้าเป็นสมัยนี้คงถูกแบนไปแล้วนะฮะแบบ เลือดเต็มตัวหน้าอกทาโร่เลยไง แล้วกูเป็นเด็กกูต้องรู้สึกยังไงนะฮะคล้ายๆกันกับคาคุเรนเจอร์ตัวสีแดงนะที่แบบ สุดท้ายรอดนะแต่ว่า คือมันเป็นการพรางตัวนะก็รู้สึกประมาณนั้นนะไม่รู้ว่าเป็นการประทับใจหรือว่ามันเป็นแบบ ยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็เลยรู้สึกว่าเป็นฉากที่แบบฉากติดตาแล้วกันเรียกว่าฉากติดตานะฉากนั้นนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจคือเพลงเปิดคาคุเรนเจอร์ผมบอกเลยเพลงเปิดคาคุเรนเจอร์เป็นเพลงที่เพราะที่สุดในบรรดาเซนไตมันมีเพลงไหนเพราะกว่าเพลงของคาคุเรนเจอร์อีกแล้วทุกคน โดยคาคุเรนเจอร์ภาคพิเศษเนี่ยมันจะเป็นภาคพิเศษนะครับที่ต่อจาก 30 ปีที่แล้วนะของเหล่าขบวนการนินจาที่กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ขบวนการนินจาคาคุเรนเจอร์เนี่ยบทที่ 3 เนี่ยการต่อสู้ในช่วงวิกฤตวัยกลางคนนั่นเอง โดยผู้กำกับเนี่ยจะกำกับโดยคุณซากาโมโตะโคอิจินะฮะแล้วก็เขียนบทเนี่ยโดยคุณชิโมะอายุมินั่นเองนะทุกคน โดยสำหรับนักแสดงเนี่ยก็คือจะเป็นชุดเดิมมาครบเซตเลย แล้วก็ยังได้คุณโอโมรินะฮะโมโตกินักร้องชื่อดังนะฮะที่มีบทบาทในรับเชิญในตอนพิเศษตอนนี้ด้วยทุกคนก็ใครเป็นแฟนคลับของคาคุเรนเจอร์เนี่ยก็รอได้เลยนะทางช่องทาง YouTube นะถ้าจำไม่ผิดนะเร็วๆนี้ทางโตเอะนะที่เป็น YouTube ของทางช่องโตเอะนะครับผมเขาบอกว่าไม่เกินฤดูร้อนปีนี้แน่นอนนะจะได้ชมกัน พอหลังจากนะครับที่ปล่อยภาพโปสเตอร์ใหม่นะแล้วก็ปล่อย teaser ใหม่ของครบรอบ 30 ปีคาคุเรนเจอร์เนี่ยที่เป็นบทที่ 3 เนี่ยที่จะฉายกันในปีนี้นะครับผมก็ คุณฮิโรเซะซาโตมินะผู้รับบทเป็นนินจาไวท์คาคุเรนเจอร์เนี่ยก็ได้มีการโพสต์นะครับก็บอกว่าแม้เราจะบอกว่าเราน้ำหนักขึ้นหรือแก่แล้วแต่เราก็สบายดี ความเข้มแข็งของฉันเนี่ยมาจากการมีชีวิตอยู่ 30 ปีแห่งความพยายามและความไม่ยอมแพ้ คาคุเรนเจอร์ครบรอบ 30 ปีที่เราภูมิใจนำเสนอเนี่ยยินดีที่ได้รู้จักมันสนุกมาก